เี่ <ไป S 1> ยีดดสยสะไปถ่ายรูปกี่ยะพี่ปียะแต่งงานนย,ยังยังสด,ดใช่ไหม ยังไม่ได้จบค่ะแต่งงานแล้วใช่ไหมแต่งงานแต่ย <c oughs> ังไม่ได้จบซึ่งเอกสารเตรียมยังมีส่วันที่สี่ของข้าวัน เราไปทีละคนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สถานทูตนะคะไต้หวันนะคะมายื่นวีซ่างานโรงงานนะคะก็จะเป็นกลุ่มน้องๆทีออ่สมัครไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็โดนออยกเลิกไปเนื่องจากว่าไต้หวันเนี่ยระงรับการบินเนาะไต้หวันปิดประเทศทีนี้ก็เราก็ได้มาทําการยื่นวีซ่าใหม่อีกรอบหนึ่ง มาแต่จังหวัดแตก่อนมาแต่จังหวัดแต่มาตะบ,บึงการครับบึงการเนาะบึงการอันนี้เด้เชียงใหม่เชียงใหม่อุดรครับอุดรนี่จังหวัดแต่บึงการบึงการสุรินทร์ครับสุรินทร์ขุดรครับอุดรนลบบุรีครับลบบุรีเชียงใหม่เชียงใหม่หนองคายหนองคายมุกดาหารครับมุกดาหารหนองบัวลำพูครับหนองบัวลำพูไอ้เด้นครพนมครับนครพนม โคราชครับผมเอียงก่อโคราชโคราชเอาอันนี้เขาเบากันเยมัเงา้อหอดใส่มือของเขาอันนี้อะไรนะเชียงรายเชียงรายครับเชียงรายเชียงรายครับเชียงรายสองน่านครับอุดรครับไม่มีทอนเชียงรายอันนี้ก็เชียงรายผมมีทอนนี่ก็เชียงรายเนาะมายื่นวีซ่านะคะมาลุงมาเซโอ้นะกแมแนเต๋โอ้นับบ่หอด

พ้ากันเมื่อยบ่ล่ะจองตัวรถกลับไปไปจองเสหมอชิดเลยอันนี้จองตัวรถไปไปซื้อ,อยูมอชิดเอาเป็นบอทีืเดียวมันปเป็นเทสก,กาลมันปอน่าจะปอน่าจะมีปัญหาไหมปอน่าจะรถติดเนาะมันบอพี่ก็กลับมือแรไกไงกลับอุดรนป้าผมเธอมาวีซ่าแล้วก็กลับอุดรนเพื่นพี่รถทั่ว จองจองไปพี่ขึ้นยุ้ยสุขชนทัศวรัตต้องไปซีมงแรงไปไปไปอุดรบรสันไปเซก่อนนะโบโบพานมั้งมันไปหอดอุดรฮะไปล่งใสที่บุ๊งหูจักได้ปะเออเอาเอกสารก่อนเออเข้าแถวท่านหนาโดนธ่านหนาโดน อะดิเทพอ่ะเข้าเขาแถวตรงนี้เลยเแถวตรงนี้เลยซลาบุตรลาบุตรดูเขาแถวไปเด้อลังสรรฮะลังสรรดูรุ่งบานมันบนอกเออโรุ่งบานไทยดูขี้ไรนะคอมิคนี้ พอแล้วปิดเลยปิดเลยหาค่ะควห้าี่สิบห้าเกาแปดเจ็ดเกต์ด้ามเดี๋ยว one จ็ดเอดเก้ดมบรนึ่งเขายเ u เจ็ดเจ็ดที่ช่อง้าค่ะ của vậy không là tiền luôn, người ta cứ nghĩ